เอามิวมิวยกก่อนยกก่อน
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิว ชาแนลนะคะ วันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ได้ส่งของมาให้พี่หมิวกับน้องต้นอ้อนะคะ
นี่คืออะไรเนี่ย
ขนม
ขนมเหรอ อ่านที่ต้นอ้อใคร
นี่ของใคร
อ้าวมีสลักด้วยนะ
อ่านดิลูก
อ้อเหรอ
อ่านสิ
ของต้นอ้อลูกพ่อชิดนะ
ของต้นอ้อโลฟ
เออของมีเป็นขนมเอาต้นอ้อก็ต้องแกะอีกแล้ว
หมดแล้วเหรอ
อุ้ยของปริศนาชนด้านใน
ต้นอ้ออยากได้อะไร
ไม่รู้
อ่า
เอาไปนั่งบอกค่ะ ค่ะเดี๋ยวแม่เดี๋ยวเอา
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไอ้เนี่ยเราไป
คนไปหาซื้อของบันม่วง
ค่ะ ฝาไว้ให้เพิ่นไป
ค่ะค่ะค่ะ ได้ค่ะเอาแกะช้าๆนะหมิว
มันแกะบอกออก
ลุ้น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 
กันต้นอ้อดีใจไหมต้นอ้อแต่ไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไรก็ยังไม่รู้อีก ต้นอ้อรู้ไหมว่าข้างในเป็นอะไร ต้นอ้อรู้ไหมคะว่าข้างในเป็นอะไร มองมองใหญ่เลยนะคะ
ขนมแช่
อ่านก่อนอ่านก่อน อ่านก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปิดไว้ก่อน
ฝากเสื้อให้น้องต้นอ้อใส่ต่อ เห็นของหลานสาวต้นตอนนี้ เออได้ทำงานแล้ว ทุกตัวซักให้แล้ว น้องต้นอ้อใส่คงสวยนะ ตัวไหน เออมันอ่านเลือกก็ไม่ได้ปะ
อ่านว่าอะไรเอาเปิดเลย ลุ้นลุ้นเลยลุ้นเลย
ตัวไหนก็ให้น้อง น้อง
อ่านกระจุ่มกับสองคนบาทนี่โอ้ย
อะไรนะ
นะคะ
ตัวไหนใส่ไม่ได้เหรอ ตัวไหนที่มันเล็กเหรอ
ตัวไหนใส่ไม่ได้ก็ให้น้องนับตังค์แล้วก็น้องแอดมิน
อ่าแกะดูต้นอ้อ
อ๋อ ถ้าพูดถึงว่าตัวเล็กอ่ะเหรอ
แกะเลย
เอาแกะดูเลยลูกแต่ละตัวเลยลูก
แกะเลยต้นอ้อ
โอ้โหไหนไหนมันคืออะไรอ่ะ
แกะเลย
น้องคนนี้ก็อยากจะใส่นะคะ
ว้าว
อ๋อ
คล้ายๆคล้ายๆเสื้อกันฝน
ได้ลูกได้ได้
ใส่ดูสิ
เสื้อกันฝน
เสื้อกันลมกันฝน
ใช่
เอาสวมเลยลูก
ได้พอดีเลย
พอดีเลยค่ะ
มีหมวกด้วยอ่ะหมวกด้วย
เอาเนี่ย
นี่
เหมือนกัน
สวย
กัน
แสดงว่าเหมือนกันทุกตัวเหรอ
แสดงว่าเป็นเสื้อกันฝน
ไม่ไม่รู้ลองดู
ลองแกะเลยลูกเผื่อมันมีตัวเล็กไง
ตัวเล็กก็ให้น้องนับตังค์แล้วก็
ใช่ อ่า
นึกว่าตัวนี้เป็นตัวเล็กใส่ไม่ได้สักที
เพราะว่า
เออ อันนี้แหละมันจะ
อ๋อ เออ ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ
ตัวนี้น่าจะน้องนับตังค์
นะแกะดูแกะดู นับตังก็ได้ แอดมินก็ได้
เราลองใส่ก่อน
แต่ต้นอ้อเขาใส่ได้เพราะเขาตัวเล็ก
ใช่ต้นอ้อตัวเล็ก
น่าจะใส่ได้ทุกตัว
เออ แล้วแต่ต้นอ้อ
กว่านี้เลย
ก็แล้วแต่ต้นอ้อเนาะ
อืม
นี่ไง
อื ออพอดีลูกตรงนั้นกันไหนเห็นไหม
ใส่ไปโชว์คุณพ่อเลย
พอดีเป็นชุดนี่เลยนี่
ใช่
ตัวใหญ่เนาะ
สวย
ก็ตัวใหญ่
อ๋อ
นี่ตัวใหญ่
ขอจับดูเนื้อผ้าหน่อย
เป็นผ้าล่มบ่
เป็นผ้าลื่นๆใช่ไหม
ผ้าล่ม
กันฝนได้
ฝน
อันนี้กันลมเลยอ่ะ
เขาซักให้แล้ว
ซักแล้ว
เป๊ะเลยโอ้นะคะพอดีทุกตัวเลย
อันเนี้ยแล้วเราเก็บ
แล้วของน้องหมิวมันคืออะไร
ขนม
ขนม
อันนี้นี่ของคุณบางออนมันคืออะไรเนาะ
คุณบางออนของคุณบางออนนี่ให้ใครอ่านสิ
ไม่ไม่ไม่อ่าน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 ของใคร
อ่านก่อน
ของใครของใครอ่ะ
อ่านสิของใครเออ
สะกดหาแนมบ่เห็น
มันไม่มีชื่อมันมีซอยหมู่บ้านแทนนะ
ชิดปากแปรเขาอ่านออก
ไม่อันนี้ของผู้รับไงแต่
เออนั่นแหละเออไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรลูกแกะเลยแกะแล้วเป็นของชิดปากแปร
แกะ ชิดปากแปรคืออะไรเนาะ
คุณพ่ออนุญาตให้แกะหรือยัง
คุณอ้อ
แกะเลย
เลย
แกะเลย
ไม่เป็นไร แล้วก็บอกว่าลูกสาวแอดชิดแกะ
ใช่แล้วนะคะ
นี่คือหลักฐาน
หลักฐาน
เอา
เราก็จะผ่าครึ่งเลย
ต้นอ้อก็ลุ้นไปด้วยกันนะ
อืม
นี่
โอ้นี่ยายได้แล้วล่ะ
ยาย
คืออะไรอ่ะ
ยาบ่
มันก็คือ
วายหรือเปล่า
โอ้โห โอ้ มีขวดเล็กขวดใหญ่ด้วยเหรอ
น้ำผึ้ง
ขวดใหญ่น้ำผึ้ง
อืมไว้เออ
โอ้น้ำผึ้งอะไรลูก
อ่านสิลูก
น้ำผึ้งแท้
เดือนห้า
โอ้น้ำผึ้งป่า
น้ำผึ้งป่าเดือนห้าโอ้
โห
เป็นสมุนไพรเลยนะ
รับรอง
ตาหวานเยิ้ม
นี่ให้ฮันนี่ไปชมให้นะ
ตอนนี้นะเป็นเสียนะ
พอกินผสมมะนาวเนาะผสมมะนาวกินนะขวดสวยจังเลยนะคะ
อ่านี่ก็ขอขอบคุณคุณบางอ้อนนะคะ ที่ส่งน้ำผึ้งมาให้นะคะนี่ค่ะ
แล้วคุณอะไรนะ
อันนี้คุณวาสนานะคะ
เอาเด็กๆอวยอวยพรให้อวยพรให้ก่อนอ่ะลูกอ่ะทีละคน อ่าต้นอ้อก่อนก็ได้
เริ่มจากนี่ก่อนนะ
อ่าต้นอ้อพี่อ่ะพี่ก่อน
พี่ก่อน
อ่าดีๆเลยอ่าพนมมือ
ขอขอบคุณคุณวาสนาด้วยนะคะ ก็ขอให้เขามีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้คุณวาสนามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ไม่มีเรื่องร้ายๆ ขอให้องค์ปู่ปฏิจิตคุ้มครองนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยค่ะขอบคุณนะคะ
อ่านี่ก็ขอบคุณเด่น
ขอบคุณคุณวาสนานะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ
ค่ะเก่ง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 
เก่งเก่งก็ขอขอบคุณคุณวาสนานะคะที่ส่งอ่า ขนมมาให้ลูกๆหลานๆเนาะแล้วก็
ดีใจใหญ่เลย
คุณบังอ้อนนะคะ ที่ส่งน้ำผึ้งมาให้เสียเนาะก็วันนั้นเสียไปรับน้องต้นอ้อ ก็ไม่ได้กินน้ำมะนาว ก็ไอจามก็เลยส่งน้ำผึ้งมาให้
กระเป๋าหรือเปล่า
นะคะ ได้รับแล้วนะคะ น้ำผึ้งค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ คุณบังอ้อน
เพียงเท่านี้นะคะ
อ่านแป๊บนะเอาฮือฮากัน ตอนนี้ยังไม่ขนมอาแบ่งน้องกินได้
แบ่ง
ยายนี่นะคะ น้องหมิวก็ให้คุณยายนะคะ
เอาหมดนี้เลยก็ได้นะคะ
เอาให้ยายหมดเลยเหรอ เอาให้ให้ยายให้ยายก็ให้
ใจดีจังเลย
เอาให้ยายหมดก็ได้เออโอเค
น้องต้นอ้อขอไม้ให้
ก็น้องหมิวก็ได้อยู่เรื่อยๆนะคะ ขอบคุณจ้า
แบ่งปันแบ่งปัน
แบ่งปันนะคะนี่ค่ะนี่ก็นี่ก็แบ่งน้องกินก็กินด้วยกัน
กินด้วยกันเด็กๆนะ
โอเค